ไอ้จอยได้สวนยางอ่อนตู้
อืม
ไปเบิ่งเมื่อวานนี่โอ้เขาเฮ็ด
ผสมมาแล้วจักมื้อก็หกสิบมื้อเนาะ
เจ็ดสิบ
หกสิบเจ็ดสิบวัน เออ เอาตรวจท้องเบิ่งตรวจท้องเบิ่งตรวจท้องเบิ่งเอาขึ้นอีกขันหนึ่งให้ค่อยหน่อยนี่
เอาตัวนี้บ่
ตัวนี้แม่นขึ้นมาไถขันเทิงเลยนั่นละ
นี่ตัว
โอเค ตรวจท้อง <coughs> หลังผสมเทียมครับเจ็ดสิบวันตัวนี้ ปกติก็หกสิบมื้อก็ตรวจตรวจได้ โดยวิธีการล้วงตรวจครับ หลังจากที่ผสมมาก็บ่มีอาการหยังเลยบ่ครับ
บ่มีบ่มีบ่มีหยัง
เงียบกริบ
เงียบ
รอบที่สองก็เงียบกริบ
เงียบรอบสามเลยนี่
รอบสามก็เงียบกริบเนาะอ่ะเดี๋ยวตรวจท้องดูครับ หลังจากที่ผสมเทียม ปกติก็ตรวจได้ตั้งแต่หกสิบมื้อแหละ กรณีที่เราใช้วิธีการล้วงตรวจ อันนี้เจ็ดสิบมื้อแล้ว ยิ่งงัวสาวครับสำคัญที่สุดงัวสาวนี่ บางตัวนี่ บางตัวมันจะรอบไม่ตรงแบบนี้นะ จะเงียบไปเลย ไม่แสดงอาการเป็นสัตว์ แต่ว่ากรณีไม่ติดก็ไม่แสดงอาการเป็นสัตว์ก็เงียบเลยก็มีกัน แต่สำคัญวัวสาวบางตัวนี่เงียบจนกำหนดคลอด หลังจากที่ผสมแล้วจึงมีการแสดงอาการเป็นสัตว์ ร่างไข่มันก็สมบูรณ์อยู่เลยนี่ เพราะว่าตัวนี้มันเหนียวน้ำเนาะ เฮาเหนียวน้ำหน่อยเนาะบ่ท้องเด้อ
บ่ติด
ครับบ่ท้องเดี๋ยวเบิ่งรังไข่รังไข่ก็โอเคอยู่บ่ท้องครับบ่ท้องอ่ะฟันธงบ่ท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค สังเกตการเป็นสัตว์เบิ่งใหม่ครับ รอบเพิ่นโอเค โอเคนี่ล่ะสำคัญงัวสาวจักสำคัญแหน่จักหน่อย ครับบ่คือวัวที่เคยมีลูกมาก่อน โอเค